ค่ะเที่ยวกับปิ่นนะคะทริปนี้จะพาไปเที่ยวที่ภาคใต้นะคะ ทะเลใต้นะคะ ที่นี่จะเป็นเกาะไผ่จังหวัดกระบี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ แนะนำนะคะใครที่ชอบทะเลนะคะ ให้ไปที่ทะเลใต้นะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ทั้งธรรมชาติทั้งน้ำทะเลนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ทะเลสวยน้ำใสหาดทรายขาวค่ะ สำหรับใครที่ อยากท่องเที่ยวนะคะ ธรรมชาติก็ให้มาที่ทะเลใต้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเที่ยวกับปิ่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาคลิปดีๆมาฝากอีกค่ะ